นานๆที่บ้านจะได้ทำแกงจืดสักทีหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าหนุ่มๆที่บ้านเขาไม่ค่อยชอบหม่ำแกงจืดกัน ก่อนเข้าครัวก็จะขออวดของที่หม่ามี๊ส่งมาให้นะจ๊ะ เต็มกะละมังเลยค่ะ ต้องหากะละมังมาใส่เลยในแต่ละรอบ จะเป็นพืชผักผลไม้จากธรรมชาติซะส่วนมากค่ะ และแม่ก็ทำโรตีกรอบฝากมาให้ด้วยเต็มกะละมังเลยจ้า ไปทำกับข้าวกันค่ะทุกคน วันนี้ก็นำผักเหลียงที่แม่ส่งมาให้ทำอีกเมนูหนึ่งค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าซาร่าใช้ผักเหลียงทำไปสัก 2 เมนูแล้วที่ได้ลงคลิปให้กับเพื่อนๆนะคะ รีบทำเกรงว่าผักเขาจะเหี่ยวก่อนค่ะ ก็กินเมนูผักเหลียงติดๆกันเลยค่ะ 3 วันเลยทีเดียว ซาร่าก็นำไก่บดมาสับกับกระเทียม แล้วก็นำใบเหลียงมาสับให้เข้ากันด้วยค่ะ อารมณ์ประมาณว่าคล้ายๆกับสาหร่าย ปรุงรสด้วยกับใส่เกลือพริกไทยดำป่น แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะตั้งน้ำซุปนะคะ เป็นน้ำเปล่าธรรมดาเลย ใส่เกลือ น้ำตาลกรวด ซีอิ๊วขาว เห็ดหอมค่ะ บุบรากผักชีลงไป ตามด้วยหอมใหญ่บุบสักเล็กน้อยนะคะ ใส่แครอท จากนั้นก็ค่อยๆตักไก่ทรงเครื่องที่เราหมักไว้ค่ะ ตั้งจนเดือดดีเลย พอเขาเดือด เราก็จะตักฟองออกค่ะ เพื่อให้น้ำซุปเราใสค่ะ ชิมรสเบื้องต้นก่อน ขาดอะไรปรุงเพิ่มเลยค่ะ จริงๆก็ว่าจะไม่ใส่ผักอะไรเพิ่มแล้ว แต่ก็อดไม่ได้ค่ะ ใส่กะหล่ำปีเพิ่มไปอีกนิดนึง ตามด้วยตีไข่แล้วโรยลงไป ตบท้ายด้วยน้ำมันงาค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม ใส่ต้นหอมผักชีแล้วปิดไฟนะคะ คนให้เข้ากันจ้ะ ก่อนจะเสิร์ฟก็อดไม่ได้อีกที่จะโรยพริกไทยป่นหอมๆ ใครเป็นคนชอบพริกไทยป่นบ้าง ที่บ้านซาร่าเน้นพริกไทยดำป่นค่ะ ได้เวลาเสิร์ฟความอร่อยแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันในเมนูหน้าค่ะ